สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ปี 2566 วันนี้จะมาเฉลยข้อที่ 28 กันนะครับ Creditโจทย์จาก Twitter Math for TU ครับผม โจทย์กำหนด ตัว A B C ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้หาค่าของ a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสองบวก ab บวก bc บวก ca นะครับ โอเคครับ ก็ใครที่อยากลองทำก่อนกด pause แล้วลองทำดูครับ ใครที่พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เชื่อว่าน่าจะมีคนที่ไม่รู้จะมีคนที่ลองแบบเอามายกกำลังสองเอามาคูณกันหรือเปล่านะครับ แต่ว่า เล่มมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลยใช้วิธีแบบลองสังเกตซิเอ้ยมันจัดรูปอะไรยังไงได้บ้างนะครับเฮ้ยจะเห็นว่าเราลองเอา a บวก b ซิจะเห็นว่า a บวก b เนี่ย2 รูท 13ตัดกันไปพอดีนะครับ แล้วก็รูท9รูท97กับรูท97ตัดไปพอดีเหลือเป็น2รูท73นะครับ นั่นคือเราเห็นว่า a บวก b หรือว่า a บวก c หรือ b บวก c เนี่ยครับสุดท้ายเมื่อบวกกันนะครับ มันจะเหลือแค่ตัวเดียวตัวใดตัวหนึ่งนั่นก็คือเป็นตัวนี้ตัวหนึ่งตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ ขอไปครับ ตัวนี้2ตัว ตัวนี้2ตัวแล้วก็ตัวนี้2ตัวครับ ใช้คำนี้ดีกว่า เดี๋ยวมันจะ เข้าใจผิดกันนะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการเนี่ย มันมีความสัมพันธ์กับ a บวก b b บวก c แล้วก็ c บวก a นะ นั่นก็คือ สังเกตตัวนี้ครับ ผมให้ตัวนี้เป็น ดอกจันนะครับ พิจารณาดอกจัน ผมเอา2คูณดอกจันไปนะครับ ก็จะกลายเป็น 2a กำลังสอง บวก 2b กำลังสอง บวก 2c กำลังสอง บวก 2ab บวก 2bc บวก 2ca ครับ คราวนี้ผมจะลองจับคู่ดูนะครับ ตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองครับ บวกกับ d กำลังสองบวกกับ 2bc บวก c กำลังสอง บวกกับ c กำลังสองบวก 2ca บวก a กำลังสองครับ จะเห็นว่ามันมีค่าเท่ากันเลยนะ เราแยกตัว a ออกมาจากกันนะครับ เป็น a ตัวใดตัวหนึ่ง b ตัวใดตัวหนึ่ง แล้วก็ c ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ก็คือมันจะมี a ทั้งหมด2ตัว b 2ตัว c 2ตัวนะครับ เมื่อมันรวมกัน ก็คือตรงกับตรงนี้แล้วนะครับ ส่วนตัวกลาง ก็ตัวเดิมนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเราสามารถจัดให้อยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์ได้พอดีนะครับ แล้วก็บวกกับ c บวก a กำลังสอง ทีนี้เราสังเกต a บวก b กำลังสองซิ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองเนี่ยก็จะกลายเป็น ผลนี้ตัดกันไปนะครับ ผลนี้ตัดกันไปจะเหลือเป็น2รูท73ทั้งหมดกำลังสองครับ บวกกับ b บวก c ทั้งหมดกำลังสองครับ ก็คือ ลบรูท73ตัดกันไปนะครับ ลบ2รูท13ตัดกันไปครับก็จะเหลือเป็น2รูท97ครับ บวกกับ c บวก a ทั้งหมดกำลังสองเนาะ c บวก a ก็คือเป็นพจน์นี้นะครับ ดังนั้นก็2รูท13แต่ยังคงอยู่นะครับ บวก97ตัดกับลบรูท97บวกรูท73ตัดกับลบรูท73ครับก็จะกลายเป็น4รูท13ทั้งหมดยกกำลังสองครับ จะกลายเป็น292นะครับบวกกับ388บวกกับ16คูณ13เป็น208ครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ ผมจับคู่คู่นี้ก่อนนะถ้าคิดเลขง่ายกว่าเพราะว่า8บวก92เนี่ยกลายเป็น100นะครับ แล้วก็2บวก2เป็น4 4บวกเป็น5จากการที่ผลเท่าขึ้นมาเป็น500 500บวก388เป็น888นะครับ ต้องการหา ดอกจันตัวเดียวเนาะ จึงดอกจันเนี่ยจึงมีค่าเท่ากับ888หารด้วย2นั่นเอง ซึ่งก็เท่ากับ44นะครับ โอเคครับก็วันนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ